ว่าปล่อยหมูหนาเจ็บเดียวว่า
โอ้ย เราสิเฮ็ดผู้เดียวนี่สายเราก็มีลูกน้องเราเฮ็ดคือกัน
ว่ายังพ่อเขายังมา
หมอนั่นเด้หมออยู่ร้านไก่มาเฮ็ดซอยเรา
แหละยังมันมา
เนี่ยมันมาที่สี่
เออเสียเมาเฮ็ดเส้นมื้อนี้ทัดตายเจ้าของขึ้นหมู่ โดนๆขึ้นเทื่อเนาะเฮือไหลไข่ย่อยเฮาเอ้ยว่ะ
บ่ได้ทำงานยัง ตั้งนาฬิกาผิดโอ้ยลงมาว่าห่วยหมูคือว่าเขาก็ถึงแล้วกันนะวะ
เออ
หาหมูแน่เนาะ นี่ลงมาจะทับแน่
หมู
ถามเนี่ย
มาเห็นหมูหอยยักษ์
อยู่เราเป็นเสียน
เนื้อเสียนเสียนหมู่อันติ
ปวดแขนนะครับมือแรก เราบ่ได้เฮ็ดเลย
โอ้บ่ได้ขึ้นหมู่มานี่สี่ห้าเดือนนะเว้ย
ปวดมือ
เปิดพัดลมสองตัวบัดนี้เฮือซัดจวดๆโอ้ย
เด็ก เด็กมือแล้วเด็กไป
ลูกค้าก็ดันคือว่าเขาแท้ๆทั้งถึงเขาพร้อมกันผู้ภาพผู้ภาพเฮ็ดนำก็บ่ทัน จักสิแล่นบดหมูสับโค้งสับเร่งขึ้นหมูโอ้มึงเอาว่ะ
บ้านมีเนาะ มันแล้วนะ
โอ
ที่มาขายดีเด้อนะ
้ เออ
ไม่ได้ขัดได้ขัดขาดกด
เออ หัวหน้าก็เอาไปจานเอาไปจาน <laughs> โอ้ยแล่นแล่นเอาว่าซั่นเจ้าของ
การยาวเนาะน้องการเจ้า
ไป
เออ
อ๋อ ผมเมื่อวานเนี่ย
ซ้ำสินอนเจ้าของเจ็ดมื้อหันอย่างต่ำเด้ละมื้อ
เลย
อย่างต่ำเด้เจ็ดมื้อคือเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขายมาขายสั่งถึงอ่ะเดี๋ยวได้ซื้อมาขาย
โอ้ยบ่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 กล้ารับเว้ยย้าน โอ้ยไผเอาก็เอาเด้บ่กล้าเด้เจ้าของ
เดือดร้อนเนาะ
โอ้ยมาจกเงินเจ้าของมาใช้เว้ยเซา
ซื้อดีกว่า
ๆมัน
คันน้ำเออคันน้ำอะไรมาซอยเราของแม่น
เออ เออคันคันแม่นว่าเออเจ้าขายเด้ออันข้อยสิออกเองเออโอ้ยขายน่ะนั่นซัดว่าเจอโอ้ยเซา
แค่ขายแค่ขาย
โอ้ยบ่ขายจั่งใดหมูสันโตแขนนี่ร้อยยี่สิบห้ามึงเอ้ย
บอกเจ้ามา
เออ เฮ้ยก็มันสันจังซี่ใครนะจานเมาเนาะ
ว่า
เออ
บอกเจ้าไปที่ด้วยบ่ อย่าแก้เนาะ เราสั่งว่าเอาเปิดมาก จอบสมัครเนี่ย เราสอบเบิ่งคัน หาโลกตัวนึง
อืม
นี่หาโลเลยเหรอ ตัวหนึ่งที่หาบาท กี่ตัวมันเท่าไหร่บาท
อืม
โลละร้อยกว่าบาท อู้
อืม
โลละพันกว่าบาท
เอาเอาอันไรโลละบาทไปนี่อันมันมันขึ้นสองบาทเอ้าโลหนึ่งสองบาทไป ร้อยโลก็สองร้อย แม่นบ่ล่ะ
หนึ่งตัวบัดสิบห้าโลตัวหนึ่ง
เออ ไล่เอาโลแล้วไล่เล่นๆเบิ่งทีมไม่ซื้อละสามสี่พันไล่ต่ำๆเอ้ย
ไว้ ดีเจ
พอดีแล้วก็สิบ่ได้อยู่คลองเตยก็สิไล่กูหนีจากห้องสิไปอยู่นอนไส <laughs> เอาเงินไปไสสิว่าเวรกรรมตายอีก
ได้บัดนี้เนาะ
เออเอ้ย
เนี่ยน้อย
ว่าไปไสก็ไปเวรกรรมตายแล้วเจ้าของ
นี่สี่เหรอ
ตีสี่กว่าแล้วจารย์เอ้ย
กูเห็นถูกว่าขาเขา